สวัสดีครับ มาพบกับเฮียโอ channel คือเก่าครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงหอยปังใส่โอ่งครับใส่โอ่งโอ่งน้ำเฮานี่ครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงมาได้พักหนึ่งนะครับ เลี้ยงมาได้พักหนึ่งแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับบ่ตายครับ อ่าเพราะเพิ่นมักน้ำสะอาดเด้อครับพี่น้อง อ่าในโอ่งนี่เฮา ใส่น้ำจั่งใดเนี่ยก็คือว่าเฮาใส่น้ำขึ้นประมาณครึ่งครึ่งโอ่งครับโอ่งใหญ่บ่เดี๋ยวผมให้ดู โอ่งใหญ่เติบเลยครับพี่น้องนะ
ฝันแบบนี้ครับ
นี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่อ่าต้นต้นไม้ครับต้นนะต้นหญ้าเฮานี่แหละครับ แล้วก็ผักจอกผักแหนแต่ว่าเพิ่นก็กินดีอยู่ใครได้ครับจอกแหนครับ
บอย
ก็คือเป็นจอกดอกกุหลาบครับ
อันนี้มันขุนไข่คืนไข่
น้ำผมก็สิเอาขอนไม้มาใส่น้ำครับแล้วก็
อัน
เอาไอ้
พออันนี้คืนไข่มันเป็น
ตัวตัวนี้เพิ่งแต่เอามาใส่
ไข่
ครับตัวนี้เพิ่งแต่เอามาใส่
ขุนใดค่ะ
อ่านี่ครับ
ไข่คืน อัน
นี่แหละครับพี่น้องก็เฮ็ดให้ มันคล้ายๆคลึงกับอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นธรรมชาติมากที่สุดครับตัวนี้เพิ่งแต่เอามาใส่แต่ว่าตัวนี้ใส่ไว้ดุนแหละครับไว้ให้มันไต่เหลนครับนี่ครับอ่าตัวนี้บอกหอยอ่า หอยปังครับหอยปังการเลี้ยงหอยปังเดี๋ยวผมให้ดู นี่นี่ครับ ในส่วนที่ผมเก็บขึ้นมาไว้ไว้บางหัน นี่ครับ อ่าน้องน้องอัญชันนี่เห็นว่าครับเพิ่นไต่เพิ่นสิหาหม่องหม่องลงน้ำครับ
นี่มาขาย
เดี๋ยวอันนั้นแล้วเฮาก็สิเอา ลงมาวางไว้แนวนี้ครับ วางไว้แนวนี้ น้องชันเก็บมาให้พ่อไว้ลูกน้องชันเก็บมาให้พ่อ วางไว้แนวนี้เพื่อที่จะให้มัน หูว่าอ่า ดินอยู่หม่องใดน้ำอยู่หม่องใดพวกนี้ธรรมชาติของมันมันก็ไต่ขึ้นมาอยู่แล้วครับ นี่ครับนี่ตัวใหญ่มันครับพวกไหนมันได้ใช้นะครับผมไปเห็นในทุ่งนาผมก็ได้เก็บมาเลี้ยงตัวนี้เลี้ยงไว้ประมาณ ได้ <coughs> เป็นเดือนแล้วครับแต่ว่าผมผมเอามาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆว่าครับผมเฮ็ดแนวใดครับ มันก็บ่ตายเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเฮาเอาขึ้นมาวางไว้สิเห็นบ่มันพยายามไต่ ไต่สิไต่ลงน้ำครับ อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อผมสิเอาวางไว้แนวนี้เดี๋ยวมันก็ไต่ลงครับพี่น้อง นี่ครับ ตามที่จริงในนี่ก็หลายตัวอยู่ครับผมเอามาตัวน้อยๆครับบ่ได้ซ้ำนี่เด้ครับพี่น้องผมเลี้ยงมาเดือนหนึงแล้วมันโต เอ่อ โตเหมือนกับว่า มันมันน้อยกว่านี้ครับเอาตรงๆมันน้อยกว่านี้ บัดนี้พอเราเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็ใหญ่ขึ้นจักหน่อยครับตอนนี้ผมเลี้ยงได้เดือนหนึงแล้วครับส่วนตัวใหญ่ๆนี่ผมไปเห็นในทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็สองส่วนสองตัวนี่ สองตัวนี่ผมได้มาจากอ่าพ่อเวียงครับ พ่อเวียงชัยครับ นี่ครับ น้องอัญชันเอาเอาลงมาติละลูกเอามา อ่านี่ครับเดี๋ยวจังหน่อยมันก็ไต่ ลงมาเองมันครับส่วนว่าความแตกต่างของระหว่างหอยปังกับหอยเชอรี่เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อมันเป็นแนวใด นี่คือบักหอยเชอรี่ครับ นี่บักหอยเชอรี่
นะขอนะ
ส่วนนี่บักหอยปังอ่าหอยปังกับหอยเชอรี่ต่างกันอย่างไรอ่าพี่น้องเบิ่งเด้อครับหน้าบ่คือกันนะครับพี่น้อง
อันนี้ขานะเอานะขึ้นมือขา
เดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยว สมมติหอยเชอรี่สังเกตง่ายๆมันสิมีหูในคอจังซี่ครับ มีหูในคอแนวนี้ ส่วนบักหอยปังมันสิบ่มีหูในคอนี่ครับ มันสิบ่มีเลยเห็นบ่พี่น้อง นี่คือความแตกต่างระหว่างหอยปังกับหอยเชอรี่หน้าก็บ่คือกันอีกเลยพี่น้องหน้าตัวนี้สิมีความเอ่อ เรียวกว่ากันตัวนี้สิปากกว้างกว่า อ่าเบิ่งเบิ่งตัวใหญ่เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องตัวใหญ่มัน
นี่ตัวใหญ่มาขาแล้วค่ะ
แค่สีเห็นได้ชัดครับนี่ครับ อ่าอ๋อโอ้โอ้
มันว่า กัน
เดี๋ยว เอาหอยเชอรี่มา นี่ครับ หอยปังหอยปังจะบ่มีหูในคอเลยครับเนี่ย นี่
ขอเข้ามา ถ้าหา
เบิ่งเด้อครับ ส่วนหอยเชอรี่เบิ่งติละครับพี่น้อง หอยเชอรี่ก็สิเป็นแนวนี้ มีหูในคอครับ
ค่ะ
มีหูในศอกคอนี่เป็นหอยเชอรี่เลยครับ
ไม่สามมันหนู
ส่วนว่าหอยปังนี่บ่มีครับบ่มีหูในคออีกอย่างหนึ่งลักษณะของมันจะเรียวกว่ากันครับหน่วยใหญ่ นี่ครับความแตกต่างของมันเห็นไหมครับก้นก้นกระต่างครับก้นนี่ก้นงามครับก้นแหลม ส่วนตัวนี้มันจะก้นถูกกว่ากันครับ นี่ครับคือความแตกต่างระหว่างหอยปังกับหอยเชอรี่
พ่อ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ
จ้า หอยหอย
นะ เขาเดี๋ยวเบิ่งเขาสิหูเลยครับว่าหอยปังกับหอยเชอรี่ครับ
อีพ่อ
นี่ก้นมันเห็นบ่พี่น้อง อ่ะคือลักษณะเวลาเขาว่างเขาว่างไว้จังซี่เลยครับเดี๋ยวมันก็ไต่ลงเองมันครับ นี่อ่ะเดี๋ยวจังหน่อยมันไต่ลงเองมัน เขาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันครับ นี่เห็นบ่พี่น้องมันเริ่มไต่เลยครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ เริ่มไต่ลงนะ อืม กำลังเริ่มไต่ ไต่ลงแล้วครับ โอ้มันถือกินน้ำครับส่วนน้ำนี่ผมใส่น้ำประปา ใส่น้ำประปาในการเลี้ยงก็บ่เป็นหยังครับมันบ่ตายครับพี่น้อง แล้วก็นี่ อีกอย่างหนึ่งผมบ่แม่นใส่น้ำประปาซื่อครับผมเอาน้ำมูล น้ำมูลมาใส่น้ำครับนี่
พ่อ
น้ำในแม่น้ำมูลก็คือว่าให้มันมีอายของความเป็นอ่าเป็นธรรมชาตินำครับ อ่าน้ำประปานี่ก็สูบขึ้นมาจากมูลแล้วครับเขาเจ้ามาอันนั้นคือกันครับ
พ่อได้อะหอย
ตัวนี้เอาไว้ให้เพิ่นไข่เด้อครับพี่น้องอ่าไว้เพิ่นไข่ตัวนี้คือกันครับมันห้ามถึงหน้าเพิ่นไข่ได้เพิ่นก็ขึ้นมาเองเพิ่นเห็นบ่ครับเพิ่นไต่ลงไปแล้ว มันก็สิกิ่งลงไปแนวนี้นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเริ่มครับ ตัวนี้ก็คือกันครับมันกำลัง เตรียมตัวไต่ลงน้ำครับ อ่าสำหรับคลิปการเลี้ยงหอยปังก็ประมาณนี้ครับนี่อ่าส่วน ส่วนตัว อาหารที่เอาให้เพิ่นกินก็คือเป็นพวกจอกแหนครับเป็นจอกดอกกุหลาบส่วนว่าแหนแดงผมยังไม่ทันได้เอามาแต่บ้านครับตอนนี้ผมเลี้ยงอยู่อุบลครับตอนนี้ ครับอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารบ้านโพสีตำบลโพสีอำเภอพิบูลมังสาหารครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับบางเทื่อผมก็เอาใบสุรสให้เพิ่นกินเหลือแต่ก้านนะครับ ตัวนี้เป็นก้านใบสุรสเลยครับ
พ่อหนูอยากเอาหอย
กินเหลือแต่ก้านครับใบกินเบิดบางเทื่อเพิ่นก็แหนฮอดอันนั้นมันครับ แหนฮอดก้านฮอดหยังมันกินกินมันหมดครับนี่ครับส่วนตัวนี้หน้าไอ้ตัวดินนี่ผมเอาใส่กระถางเลยครับพี่น้อง
พ่อ อยากเอาหอย
ใส่กระถางมามาวางไว้ให้เพิ่น
อยากเลย
ไต ครับเห็นว่าครับเพิ่นกำลังไตลงแล้วครับพี่น้องได้ผลดีเลยครับขนาดผมเลี้ยงแป๊บเดียวมันยังอ่าใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ ผมก็ไม่ได้ให้กินหยังนะครับผมให้กินพวกจอกดอกกุหลาบเลยครับ จอกดอกกุหลาบ นี่ครับในโอ่งเลี้ยงในโอ่งนะครับพี่น้อง
พ่อ หนูอยากเอาหอย
ค่ะเดี๋ยวค่อยเอา อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ด้วยครับพี่น้องการเลี้ยงหอยปังส่วน อ่าผู้ใดสงสัยก็เดี๋ยวผมสิเอามาถ่ายเบิ่งอีกทีนึงว่าอ่ามัน มันเป็นแนวใดเวลามันไข่มันจังเดี๋ยวเราสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ